คนเขาเห็นหัวล้านเรา สางผมออกมานะคะร่วงเต็มพื้นเลยค่ะ ไม่มีความมั่นใจเลย เมื่อก่อนสระผมนี้สภาพผมนี่ดูไม่ได้เลยค่ะ ตอนนั้นคือเครียดมากค่ะ ไม่มีความมั่นใจเลยค่ะ แม้แต่จะออกไปข้างนอกนั่งทานข้าวอะค่ะ ไม่กล้าก้มเลยกลัวคนเขาเห็นหัวล้านเรา ไม่ว่าเราจะทำกิจกรรมอะไร เราก็จะมีความไม่มั่นใจ พอทาน Charming นะคะ มีความรู้สึกว่าผมจะค่อยๆเพิ่มขึ้นมา ผมที่เคยร่วงอะก็จะไม่ร่วงแล้ว จับผมมาก็ไม่ติดมือละค่ะ มั่นใจขึ้นมากๆเลยค่ะ
กล้าก้มหัวให้กล้องดูตอนนี้ไหมครับแบบสดๆเลย
ได้เลยค่ะ ให้โอกาสตัวเองอ่ะ คุณคิดว่าคุณทำได้ไหมคะ นี่ค่ะผลลัพธ์ค่ะ ที่เห็นผลลัพธ์แบบนี้นะคะ ก็เพราะทานมา 3 เดือนติดต่อกันค่ะ เห็นไหมคะ ว่ามันดีขนาดไหน ไม่ต้องคิด ไม่ต้องตัดสินใจแล้ว คนไหนที่มีปัญหาผมบางผมร่วง บอกเลยค่ะ ต้อง Charming เท่านั้น ไม่เคยรีวิวที่ไหนเลย ถ้าไม่ได้ผลจริง ไม่กล้ามายืนพูดตรงนี้เลยค่ะ ไม่มีดีกว่านี้แล้วค่ะ ลองดูนะคะ แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนเหมือนอุ๋ยนะคะ